คือมันเป็นเรื่องของเหมือนการรับใช้ชาตินะครับ ก็ผมก็ทำหน้าที่ตีกลองไปเราเดินเข้าไปเราไปเชียร์คือนักบอลจะมีกำลังใจวิ่งมากขึ้นแผ่นดินเกิดเราเราทำได้อยู่แล้วครับ
ส่วนหน้าที่ของผมก็คือจะไปร้องนำเชียร์ ต้องตะโกนต้องร้องบอกเขาว่าให้สู้เว้ยสู้เว้ยอย่างเงี้ย แล้วนักเตะเรามันก็เหมือนกับจากที่จะท้อโดนยิงไปอย่างเงี้ยมันก็ น่าจะมีลูกฮึดขึ้นมาครับ
เข้าไปร้องเพลงช่วยเชียร์เสียงดังๆครับ คำว่าไทยแลนด์ต้องให้มันดังก้องที่สุดครับสู้ด้วยใจครับเพื่อชาติเรา ยังไงเราก็ต้องเกินร้อยครับ
โดยส่วนมากฝุ่นจะตะโกนขอความร่วมมือค่ะทำยังไงก็ได้ให้คนที่อยู่ในสนามช่วยกันร้องดังที่สุด
เคยท้อไหมมันไอ้ท้อเลยไม่มี ในฐานะที่เราเป็นกองเชียร์เราทำเต็มที่ไว้ก่อนแล้วจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันครับ
จะไปเท่าที่ไปได้ครับผมถึงจะเป็นเสียงเล็กๆแต่ก็จะบอกพวกเขาว่าผมรักพวกเขาผมไม่เคยด่านักเตะเลยถึงแพ้นัดนี้นัดหน้าผมก็ยังจะไปเชียร์อยู่ครับ
ไม่ดูบอลอยู่บ้าน
ไม่เลยครับ เข้าสนามอย่างเดียวครับ ขึ้นไปเองเลยครับอยากให้นักบอลก็เห็นว่า ผมขึ้นมาสูงขนาดนี้ อยากให้เขาอย่าไปท้อให้เขามีกำลังใจครับ
เหนื่อยไหมครับเวลาขึ้นมา
เหนื่อยครับ
แต่พอขึ้นไปข้างบน
แบบโล่งไปเลยครับแบบจิตใจมันแจ่มใสเลย พอขึ้นไปเห็นนักฟุตบอลวิ่งโอ้โหยิ่งมีความสุขเลยครับ
เราก็เคยเห็นแต่ธงชาติที่แบบเขาติดกันตามบ้านแต่นี่ธงชาติแบบขนาด 60-70 เมตรอะ
กลางขึ้นไปช่วยกันส่งต่อขึ้นไปจนธงมันตึงแล้วคนที่อยู่ข้างล่างก็จะช่วยกันยกมือโบกมือเพื่อที่จะให้ธงมันสะบัดครับ
เราไม่รู้ว่าตอนนั้นนักเตะรู้สึกยังไงเพราะว่าเราอยู่ใต้ธงชาติแต่เรา พูดอะไรไม่ถูกค่ะมันดีใจทุกคนเปล่งเสียงร้องออกมา
เวลาผมเห็นธงทีมชาติไทยจิตใจผมฮึกเหิมมีกำลังใจครับและนักบอลที่เขาเห็นจิตใจเขาจะฮึกเหิมยิ่งกว่าพวกผมป่ะครับ
พวกเขาแตกต่างกัน ต่างคนต่างที่มา แต่สิ่งที่เหมือนกันเหมือนกันกับเรา คือเราเป็นคนไทย ถ้าไม่เชียร์ไทยแล้วจะให้เราเชียร์ใคร เพราะความสำเร็จของทีมชาติไทยคือความภูมิใจของพวกเรา ในสนามอาจจะใช้แรงกายแค่ 11 คน แต่แรงใจอีกกว่า 70 ล้านดวงจากพวกเราคือพลังของพวกเขา เพราะเสียงเชียร์ของเราทุกคนคือพลังฮึดสู้ของทีมชาติไทย